วันนี้จะทำข้าวผัดทานนะคะ ข้าวผัดไข่ ผัดกระเทียม ผัดหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปสามใบ ไข่ให้ข้นได้ประมาณนี้นะคะ ใส่ข้าวหนึ่งถ้วย ผัดข้าวกับไข่ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ซอสหอย ใส่รสดีนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้แห้ง เสร็จแล้วก็ใส่ผักคะน้ากับมะเขือเทศนะคะ ลงไปผัด พอผักสุกนะคะ ข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดไข่ค่ะ โรยหน้าด้วยผักชีหอมๆ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟข้าวผัดพร้อมพริกน้ำปลานะคะ หอมๆ อร่อยๆ มากินข้าวด้วยกันค่ะ